ก็วันนี้แข่งตกปลากันนะไก่นะครับ ที่ตอหม้อสะพานสวนนกนะครับ
เอ้าโดนแล้วเหรอ โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลย เมื่อกี้มันกัดโดนครับมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับ ไซส์ประมาณ น่าจะครึ่งโล
นะได้อีกแล้วนะครับ นี่ตัวที่สองนะครับ ต่อจากน้ากบเลยนะครับ นี่ไซส์ถ่ายรูปยังไม่เสร็จเลย มาอีกหนึ่งตัวแล้ว ไหนไหนไหน โอ้ นี่คือกระสูบที่หมาย ตอหม้อสะพานสวนนกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะกบมาเข้าหมายตีกระสูบ ที่ตอหม้อสะพานสวนนกแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้มาไม่ทันคุณน้าอีกแล้วนะครับ คุณน้าขึ้นตอหม้อไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ ไม่เป็นไรนะครับนะกบจะขอไปแจมกันน้านะครับ วันนี้มาติดตามชมผลงานของพวกเราแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้กระสูบ จะเข้ามาชาร์จเหยื่อของน้าและก็น้ากบหรือไม่นะครับ ผมติดตามรับชมนะครับ
เอ้าโดนแล้วเหรอ โอ้โหไม่รู้เรื่องเลย เมื่อกี้มันกัดผมนึกว่าไม่โดนน่ะโดนจนได้ โดนครับโดนครับ โดนครับมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับ ไซส์ประมาณ น่าจะครึ่งโล เมื่อกี้ตียังไม่ทันลากเลยครับมันกัดเลย ครับ ใส่แหวนใส่แหวน เอาแล้วหนึ่งตัว popper
ผมเช้านี้ก็ได้มาแล้วนะครับ1ตัวนะครับเป็นกระสูบไซส์ประมาณ ครึ่งโลนะฮะได้ตรงหัวมุมบริเวณนู้นนะครับ ก็วันนี้ได้จากเหยื่อ popper อีกแล้วนะครับ popper ลงน้ำปุ๊บมันกัดทันทียังไม่ทันกระชากยังไม่ทันกระทุ้งเลยนะครับ ได้ตัวเลยนะนี่ โอเควันนี้ตัวแรกมาแล้วครับ ไซส์ครึ่งโลนะครับเป็นกระสูบตัวที่ เท่าไหร่ละ31แล้วของปี67นะครับ เนี่ย อันนี้คือกระสูบที่หมาย ตอหม้อสะพานสวนนกนะครับ กระสูบตัวที่31ปี67ครับผม
ครับเดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักปลาตัวนี้นะครับ หนักปลาตัวนี้อยู่ที่ 0.565 นะฮะนี่
โอเคครับกระสูบตัวนี้ก็จะปล่อยไปนะครับเพราะว่ามันตัวยังเล็กอยู่ ปล่อยด้านนี้ดีกว่า ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ นะได้อีกแล้วนะครับนี่ตัวที่สองนะครับต่อจากน้ากบเลยนะครับนี่ไซส์ประมาณครึ่งกิโลเท่ากับเมื่อกี้เลยนี่นะฮะ ดำไหมครับดำหรือตักคุณน้าจะตัก ไหวไหมดำเลย ติดเอาอยู่เอาอยู่เอาแล้วครับตัวที่สองมาติดๆเลยนะฮะนี่ ไซส์เดียวกันเลยโอ้โหใหญ่กว่าผมหน่อยนึง น่าจะประมาณ 7-8 ขีดอะ
โอเคเดี๋ยวขอชั่งปลาเลยนะครับนี่ของคุณน้า แหมยั่วจังเลยโน่นมันกัดอยู่นะ ตัวนี้อยู่ที่โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง error เอาใหม่ ชั่งใหม่ชั่งใหม่ครับ error ปึ๊บ โอ้ย6 ขีด เกือบ7 ขีดครับ 0.695
นี่นะครับตัวที่สองของวันนี้นะครับเป็นปลากระสูบไซส์ เกือบเกือบ7 ขีดนะครับของคุณน้านี่ครับนี่ ตีข้างตะหม้อโดนเลยนะครับนี่ อันนี้ใช้เหยื่ออะไรครับปักเหรอ ใช้เหยื่อปักนะครับนี่ ตัวที่สองขึ้นมาแล้วนะครับ กระสูบตอหม้อสะพานสวนนก
โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว โอ้โหคุณน้าฮอตมากเลยโดนอีกแล้ว ถ่ายรูปยังไม่เสร็จเลยมาอีกหนึ่งตัวแล้ว ไหนไหนไหน โอ้โห ตัวใหญ่อะ ใหญ่เลยนะ
ใหญ่ใหญ่เอากัน มาไกลไม่เสียงยกอ่ะ
ตัวนี้สู้เบ็ดดีนะ
วันนี้ไม่เสียงยกอ่ะโอ้ยจริงด้วย กินนี่
เอาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับตัวนี้น่าจะประมาณ ผมว่าโลนึงอะนะ
ใช่
เกือบโลไม่โลก็9 ขีด
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายไปด้วยก็ได้โดนเหยื่อ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอามาเดี๋ยวตัวนั้นผมมาร้อย ไป ทิ้งไว้ปีนึงไม่ได้ดีเนี่ย
โอ้โหเหยื่อปักปีนึงอะนะ หมักไว้ปี
ไม่ปี ซื้อมาใหม่ๆนี่แทบจะอยากจะเพี้ยงจริง
ครับ
ไม่ใหญ่เข้าครับ
เท่ากันเนี้ย โอ้แต่ตัวนี้สู้เบ็ดดีนะ
ไปไม่เสี่ยงยกอะ ผู้นี้ไม่เสี่ยงยกอะ
อย่าเสี่ยงยกหลุด โน่นมาแล้วครับ
จิตนิน
เอาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับตัวนี้น่าจะประมาณ ผมว่าโลนึงอ่ะ เกือบโลไม่
มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับนี่กระสูบไซส์น่าจะประมาณ7น่าจะ8ขีดขึ้นนะครับ มีสิทธิ์ ถึง9ขีดอ่ะ อันนี้ได้จากเหยื่อปลั๊กอีกแล้วนะครับนี่ของคุณน้าได้มาติดๆเลยนะครับ กระสูบตัวที่2นะครับกินไม่ไกลนะครับนี่ตีตรงนี้ปุ๊บเจอเลยโดนเลยนะครับ ตัวที่2มาติดๆเลยนะฮะของคุณน้า สุดยอดครับผม
อ่ะมาชั่งปลากันต่อตัวนี้น่าจะประมาณเกือบโลนะครับเดี๋ยวชั่งปลาให้ดู อุ้ย ตัวนี้อยู่ที่7 8ขีดครับผม 0.845 ครับนี่ 0.845 ครับนะ
ครับสำหรับคลิปวิดีโอตอนที่1นะครับในการแข่งขันตีปลากระสูบบนตอหม้อนะครับวันนี้น้ากบโดนน้าไก่นำไป2-1 ตัวแล้วนะครับก็มาติดตามชมในตอนที่2แล้วกันนะครับว่าน้ากบจะพลิกกลับมาชนะน้าไก่ได้หรือไม่นะครับ โปรดติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชม